สวัสดีพบกับผมหนึ่งซาวด์โปรครับ แล้ววันนี้เราจะมาแนะนำไมค์ลอยราคาประหยัดกันนะครับ เพียง สองพันเก้าร้อย บาทต่อคู่นะครับ ตัวนี้เป็นคลื่นใหม่ ยู เอช เอฟ ตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ นี่เลยคลื่นใหม่ๆกันเลยนะครับ ตัวนี้ร้องเพลงอยู่กับบ้าน ร้องกันสนุกสนาน ถือว่าเสียงดีเลยนะครับ ราคาประหยัดขนาดนี้นะครับ มีเครื่องรับแยกอิสระนะครับ สองเสานะครับ แบ่งไมค์ได้สองตัวนะครับ ซ้ายขวาใช้งานได้จากอิสระกันเลย เดี๋ยวเราไปชมรีวิวเสียงกันเลยนะครับว่าราคาแค่ สองพันเก้าร้อย บาท แล้วเรามีเครื่องปรุงแบบนี้เสียงดีขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลย ผมบอกได้คำเดียวว่า ไมค์บางครั้งไม่จำเป็นต้องแพงมาก แต่ถ้าเครื่องปรุงเราได้ด้วยเสียงดีเวอร์ครับ
อ่ะก็ตัวนี้นะครับเป็นเสียงไมค์จากเจ้าตัวที่ผมรีวิวไปนะครับ เป็นคลื่นใหม่แต่ตัวนี้จูนคลื่นไม่ได้นะครับ ตัวนี้ข้อดีของมันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สามารถเปลี่ยน acoustic preset ได้หมายความว่ามันมี อี คิว ในตัวนั่นเองนะครับ เราสามารถกดไปได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราลองฟังเสียงกันนะครับ อันนี้เบอร์หนึ่ง อันนี้เบอร์สองนะครับ เสียงก็จะเปลี่ยนเหมือน อี คิว อะครับ อันนี้เบอร์สาม อันนี้เบอร์สี่ อันนี้เบอร์ห้า อันนี้เบอร์หก อันนี้เบอร์เจ็ด อันนี้เบอร์แปด อันนี้เบอร์ศูนย์ ผมชอบที่สุดคือไม่ต้องไปแต่งอะไรมาก คือเบอร์ศูนย์นั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาฟัง เสียงตัวอย่างจากการร้องเพลงดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเมื่อเราใส่เอฟเฟกต์เข้าไปช่วยด้วยแล้วนะครับ ถือว่าเป็นไมค์ที่ไม่แพงและก็เสียงดี แล้วก็ระยะได้รับได้ไกลด้วย ตามบ้านเนี่ยใช้ได้สบายๆนะครับ ที่ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน คุ้มค่าสุดๆครับ โอเคนะครับ เราใส่เอฟเฟกต์เข้าไปหน่อยครับ ชื่อ ชื่อ สายลมโบกพิวโบกพิวพัดปิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไหวหวั่น จากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา ดินแดนถิ่นนี้ถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปียนดีเป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้า หากว่าใครไปจระเข้สามพัน วัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น ลมเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปานี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม อ่ะจะได้เห็นนะเราใช้ไมค์จริงๆนะครับอ่ะไปดูกันเลย สายลมโบกผิวโบกผิวพัดปิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้วัน จากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา ดินแดนถิ่นนี้ถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เปียนดีเป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้สาม พัน นะครับก็เป็นไงครับเสียงจากเจ้าตัวไมค์ตัวนี้ถือว่านะครับทำได้ดีเลยนะครับคือหนึ่งเราไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อแพงนะครับสองเราได้คลื่นใหม่ ความถี่ใหม่นะครับแล้วก็ระยะเนี่ยเคยลองแล้วก็ไกลสำหรับการใช้งานทั่วๆไปอ่ะเดี๋ยวขอปิดเอฟเฟกต์ จะได้เนื้อจากตัวนี้เพียวๆเลยนะครับ ก็ดีครับ ลองแล้วก็ดีก็เลยเอามาขายนะครับ ไม่แพงด้วยแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับอยู่ตรงท้ายตูดนี่เวลาเราปิดก็กรึบไม่ต้องมีสวิตช์กดแบบข้างบนเหมือนบางรุ่นนะครับปิดตูดกรึบดับเลยนะครับก็ดีใช้งานง่ายแล้วก็อย่างที่ว่ามันมีลูกเล่นในตัว preset ตัวเนี้ยแต่ถามว่าสำหรับผมผมไม่ใช้อยู่แล้วเพราะว่าเรามาใช้ในมิกเซอร์มันควบคุมได้ดีกว่า เห็นไหมครับว่าบางครั้งไมค์ไม่จำเป็นต้องแพงนะครับแต่ได้เสียงร้องดีก็ได้ด้วยเพราะว่าหนึ่งมันอยู่ที่ mix เราเอฟเฟกเราผมบอกไปหลายๆครั้งแล้วว่าไมค์เป็นส่วนประกอบหนึ่งถามว่าไมค์แพงกว่านี้ดีไหม ไมค์แพงกว่านี้ก็ดีครับ มันก็ได้รายละเอียดที่ดีขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับ แต่สำหรับคนที่เขาไม่มีตังค์อ่ะ คนที่เขาเงินน้อยอ่ะ แต่เขาก็อยากจะเออซื้อให้มันดีกว่าทั่วไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ผมก็มองว่าตัวนี้จบเนี่ยเวลาก็ถอดสายปั๊บพับเสา พับได้เลยเพราะเสามันติดอยู่กับตัวนะครับ พับได้เลย แล้วก็ดีกว่ารุ่นเก่าที่ผมเคยเอามาขายที่เป็นเดือยเสียบยังไงก็คือ มันสามารถแยกไมค์ได้สองตัว คือคุณจะเล่นตัวนี้อ่าดังแบบนี้ คุณจะดังอีกตัวนึงดังอีกแบบนึง มันแยกกันใช้ได้ แต่ตอนก่อนเนี่ยที่เอามาขายมันเป็นเดือยเสียบเนี่ยสองตัวเนี่ยมันจะดังพร้อมกันนะครับ อันนั้นก็คือผมมองว่าเฮ้ยในเมื่อราคามันเท่าๆกันแล้ว เอาตัวที่มันเจ๋งกว่าดีกว่า ตัวนี้พกง่ายด้วยตัวเล็กๆ ไปถึงเสียบปลั๊กไฟ เสียบเสียบใช้ได้เลยนะครับ ก็ใครสนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ จะจะได้ไม่พลาดนะครับ เปิดการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากเรา แล้วก็บางทีเราก็จะมานั่งเล่นให้ดูว่าเฮ้ยเออคุณภาพมันเป็นแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าบางครั้งเนี่ยเอามาเสียง ลงรูป เขาของดีอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้เออมันลงรูปแล้วยังไงอะแต่อย่างเงี้ยเรามาเล่นให้ดูคุณก็ดูไปเลย เห็นกับตาได้ยินกับหูใช่ไหม <laughs> ว่าเออคุณภาพมันเป็นยังไงนะครับระยะระยะที่เราใช้ไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ การพูดก็อยู่ประมาณนี้ก็ไม่ได้จ่อมากเกินไปจ่อก็ติดก็เสียงดีขึ้น ห่างมันก็จะบางลงเพราะนี่มันเป็นเป็นปกติของไมค์อยู่แล้วนะครับ แต่แค่ว่าเอาเรามานำเสนอกันในราคาแบบนี้นะครับ ส่วนใครอยากได้มิกเซอร์เอฟเฟกต์สวยๆจากต่างประเทศเนี่ยแล้วเราเรามีรับประกันให้คุณอีกสามเดือนเนี่ยแบบที่ผมเล่นเนี่ยก็ติดต่อกันเข้ามาได้โน้ตบุ๊กคาราโอเกะ sound มันๆแบบเมื่อกี้นี้ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เรียกได้ว่าหนึ่งซาวโปรมีให้คุณเนี่ย ครบวงจรเลยนะครับแบบอยากได้อะไรมีงบประมาณเท่าไหร่ลองลองโทรมาคุยกันดูเพราะว่า หลายๆครั้งแหละผมเข้าใจคือ แชทเข้ามาในเฟซใช่ไหมปึ้งอยากได้แบบเนี้ยครับชุดหนึ่งแล้วฉันจะรู้ไหมงบประมาณเท่าไหร่อยากได้ประมาณไหนเอาไปเล่นที่ไหนเสียงยังไงอันเนี้ยเราต้องคุยกันถ้าเราไม่คุยกันเราจัดให้ไม่ถูกใช่ไหมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้กับไมค์ลอยชุดนี้นะครับราคาแค่ สองพันเก้าร้อย บาทยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ดีใช้ง่ายเวลาจะดับก็กดตึบดับเลยโอเคครับผมสวัสดีครับ